จับแล้วนะครับหลวงพ่ออลงกตนะครับกับหมอบีนะฮะ คือวันนี้ นะครับ ทีมงานนะครับของบิ๊กเต่านะครับ สองชุดนะครับนำกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นนะครับสิบเจ็ดจุด นะครับทั้งในกรุงเทพและลพบุรีนะครับ ปรากฏว่าเขาไปจับตั้งแต่ตอนตีหนึ่งครับ ตีหนึ่ง จับหลวงพ่อได้ไปรถตู้ นะครับที่มูลนิธิใจฟ้า นะครับก็คือเขาบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยลงมาแล้วก็ขึ้นรถตู้นะครับไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้ว่าจะไปไหนครับ ก็เลยจับซะเลยนะครับหรือว่าเขาวางแผนกันมาอยู่แล้วว่าเขาจะจับคืนนี้พร้อมกันก็ไม่ทราบนะครับ แต่จริงๆการนำกำลังเข้าจับกลุ่มเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่จับกันตอนตอนดึกๆขนาดนี้เขาจะจับ คือจริงๆการนำหมายเข้าเข้าตรวจค้นจับกลุ่มเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ก็จะจับกลุ่มกันช่วงเช้าๆซะมากกว่านะครับไม่ค่อยคือเราจะไม่ค่อยเห็นตำรวจนำกำลังเข้าไปจับกันตอน ดึกๆเนี่ยแสดงว่าเขาต้องมีมีหมายมีหมาย หรือว่ามีเหตุนะครับให้ให้ให้แน่ใจว่าคือน่าจะหลบหนี นะครับก็เลย เลยจับซะเลยนะครับเขาบอกว่าหมายศาลเนี่ยออกมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองครับ หมายศาลออกมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองสิงหาคม นะครับ จากศาลอาญานะครับทุจริตประพฤติมิชอบนะครับ อันเนี้ย ผมผมไม่แปลกใจนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อวานผมทำนายไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าคืนนี้จบแล้วคืนนี้จบแล้วเพราะว่า มันสื่อมันเปิดเรื่องมาเยอะเหลือเกินครับ และตำรวจเนี่ยเขาก็ทำงานทำงานอยู่เหมือนกันนะครับทีแรกผมก็บอกว่า เฮ้ยทำไมตำรวจจะไม่จับสักทีวะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาจับกันไปเรียบร้อยเลยนะ คือผมอยากจะบอกว่า จริงๆแล้วตำรวจเขาก็คงจะมีมีเหตุผลอะไรเขาสักอย่างนึงซึ่งซึ่งเราไม่รู้ครับซึ่งเราไม่รู้ แต่สุดท้ายเขาก็จับครับก็ถือว่า โอเคจบครับ จบผมบอกแล้วเรื่องนี้มันต้องจบจบเมื่อคืนนี่แหละผมก็บอกแล้วสุดท้ายก็จบจริงๆนะครับ จับทั้งหมอบีทั้งทั้งหลวงพ่อเลย นะครับแล้วก็นำตัวไปที่กองปราบนะครับทั้งคู่เลย นะครับไม่ทราบว่าจะให้ยื่นประกันตัวหรือไม่นะครับอันนี้ต้องดูต่อไปว่าเขาจะให้ยื่นประกันตัวหรือไม่ นะครับเพราะว่าเป็นคดีดังแล้วก็ประชาชนให้ความสนใจแล้วก็เกรงว่าจะหลบหนีอาจจะคัดค้านการประกันตัว ทั้งคู่ หมอบีเนี่ยก็อาจจะได้รับการประกันตัวนะครับแต่หลวงพ่อเนี่ยไม่แน่ นะครับถ้าผมมองตามเกมนะ หมอบีเนี่ยมันยังแค่ฟอกเงินไง แต่หลวงพ่อเนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับหลายเรื่อง หลายเรื่องเหลือเกินมีทั้งเรื่องของ การสวมชื่อสวมบัตร อะไรพวกนี้แล้วก็เงินเงินทองทองเยอะแยะมากมายไปหมด คนรอบตัวคนใกล้ตัวที่มีเงินมีทองกันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายก็หนีไม่พ้นนะครับ เรื่องพวกนี้ผมบอกเลยนะมันไม่จบแค่เรื่องมันไม่จบแค่ที่วัดพระบาทน้ำพุหรอกครับเพราะว่า ยังมีแบบนี้อีกเยอะครับ ในประเทศไทยนะ พวกพระที่มันรวยๆวัดที่มันรวยๆอู้ฟู่มั่งคั่งเหลือเกินนะครับเลี้ยงลูกศิษย์ลูกหาผู้มีอิทธิพลไว้เยอะๆนะครับระวังไว้นะ นะครับระวังไว้นะครับแล้วก็ไอ้พวกที่เอาวัดไปเปิดสถานพยาบาลเนี่ยนะครับ เปิดสถานพยาบาลเนี่ยเปิดเปิดมาเนี่ยเปิดมาเพื่อบังหน้าเนี่ยนะครับ หรือไอ้พวกที่มันเปิดสถานพยาบาลมาเพื่อรับเงินรัฐเนี่ย นะครับมีนะ มีนะ ผมว่าไม่เร็วๆนี้แหละไม่แน่หรอก นะครับ ผมผมมองคนอย่างบิ๊กเต่าทำงานนะครับ เขาทำงานแบบ เขาไม่สนใจใครทั้งนั้นนะนะครับ เขาไม่สนใจใครทั้งนั้นนะเขาคงไม่เขาคงไม่ไม่สนใจว่าคุณจะเป็นใคร คุณจะมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นใครใหญ่ขนาดไหนผมว่า นายตำรวจท่านนี้ไม่ธรรมดานะ นายตำรวจท่านนี้ไม่ธรรมดานะครับสำหรับผมผมว่า อนาคตน่าจะนะครับ ไกลไกลกว่านี้เยอะนะครับแล้วก็เมื่อวานก็มีการที่เขาทำหนังสือร้องเรียนนะครับถึง การแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจ นะครับ ที่ไม่มีผลงานจะเอาขึ้นมาเป็นนายพลอะไรอย่างเงี้ยเอาขึ้นมาเป็นรองผบตร อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับชื่นชมชื่นชมจริงๆครับบิ๊กเต่าคนนี้สุดยอดจริงๆครับ